เทศกาล Spirit Blossom วันที่ทั้งสองโลกจะได้เชื่อมต่อกันอีกครั้ง ชื่อของ Spirit Blossom ที่นอกจากจะเป็น skin ของเกม League of Legends ครับ ชื่อนี้เนี่ยก็เป็นชื่อของเทศกาลของชาว Ionia ใน Runeterra ด้วย โดยถ้าเกิดพูดแบบหยาบๆนะครับ มันก็จะเหมือนกับเชงเม้งของบ้านเรา หรือไม่ก็เทศกาลวันแห่งความตายของชาวเม็กซิโก ที่ในวันนั้นครับ คนที่อยู่ในโลกของคนเป็นเนี่ยจะสามารถสื่อสารกับคนที่อยู่ในโลกของความตายได้ โดยผ่านดอกไม้ที่ชื่อว่า Spirit Blossom ที่จะเติบโตในทุกๆปีของ Ionia แต่หลังจากการบุกรุกของน็อกซัสครับ ดอกไม้ดอกนี้ก็ไม่ได้บานสะพรั่งมานานแสนนาน จนในเนื้อเรื่องของ King of the State Blade ของยาโสะแล้วก็โยเนะ ดอกไม้แห่งวิญญาณครับก็กลับมาบานอีกครั้ง ซึ่งลักษณะของดอกไม้นะครับก็จะเหมือนกับดอกไม้สีชมพูที่เราเห็นไปใน Here's Tomorrow โดยดอกแต่ละดอกครับจะสามารถบานได้ก็ต่อเมื่อมีวิญญาณเนี่ยเข้าไปอยู่ในดอกนั้น นั่นก็หมายความว่าดอกไม้แต่ละดอกครับก็คือวิญญาณที่กลับมาในโลกของคนเป็น ซึ่งในช่วงเทศกาลนะครับชาว Ionia เนี่ยจะพยายามหาดอกไม้ของบรรพบุรุษหรือว่าคนที่เขาเนี่ยต้องการเจอ เพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะสามารถสื่อสารกันได้ ซึ่งเดิมทีแล้วนะครับจุดประสงค์ของ Spirit Blossom เนี่ยคือการให้คนที่อยู่ในโลกคนเป็นปล่อยวางเรื่องราวในอดีต เพื่อเดินหน้าต่อไปยังอนาคต แต่ว่าในปีล่าสุดที่เกิดเทศกาลนี้เนี่ยดอกไม้แห่งวิญญาณครับก็ได้บานออกมามากมาย เนื่องจากในช่วงสงครามมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากทำให้คนที่อยู่ในโลกปัจจุบันนะครับได้แต่รำลึกและก็ไม่สามารถปล่อยวางเรื่องนี้ได้ ซึ่งใน Here's Tomorrow เองคิดว่าเหตุการณ์นี้ครับก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงนี้เหมือนกัน เป็นตัวของซินเฉาที่เดินทางกลับมายังบ้านเกิด เพื่อตามหาดอกไม้ของใครบางคน ซึ่งพวกเราครับคิดว่าน่าจะเป็นจาวานที่ สาม ส่วนน้องยูนาร่าใน skin นี้ ผมคิดว่าเธอครับน่าจะเป็นผู้ดูแลที่อยู่ในฝั่งของ Spirit Realm แต่อันนี้ก็ต้องดูนะครับว่า skin คลาสสิกของนางเนี่ยจะมีรูปลักษณ์เป็นยังไง เอาไว้ถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกัน เพราะว่าในตอนนี้เป็นเพียงแค่เรื่องราวของ